สวัสดีค่ะ พี่ Nattie นะคะ วันนี้นะคะพี่ Nattie มี 3 วิธีที่จะทำอย่างไรให้คุณสามารถที่จะเก่งภาษาอังกฤษได้ โดยไม่ต้องไปเมืองนอกนะคะ มี 3 วิธีเคล็ดลับง่ายๆค่ะ ที่พี่ Nattie เองก็ใช้ตอนที่เรียนสมัยในไทยนะคะ ก่อนที่จะมาประเทศออสเตรเลียนะคะ วิธีที่ 1 ค่ะ ตอนที่พี่ Nattie อายุ 16 นะคะพี่ Nattie เริ่มเรียนภาษาอังกฤษครั้งแรกเลย เริ่มเรียนภาษาอังกฤษแบบไม่รู้อะไรเลยนะคะ ซ้ายแปลว่า left right แปลว่าขวาอะไรเงี้ย ไม่รู้อะไรเลยคำศัพท์ง่ายๆก็ยังไม่รู้นะคะอาจจะรู้แค่ I want กับ I love แค่เนี้ยสองคำเอาจริงๆ เพราะฉะนั้นตอนนั้นที่พี่ Nattie อายุ16 ปีนะคะ ได้เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยภาษาฉันแย่มากเลย ฉันไม่รู้อะไรขนาดนี้เลยเหรอทำไมมันแบบ คือแบบโลกมืดอะไปเจอเพื่อนฝรั่งก็ได้แต่แบบนั่งพยักหน้าแล้วก็แบบyes no โอเคแบบเศร้ามาก จนไม่อยากจะไป hang out กับเพื่อนฝรั่งเลยนะคะ วิธีแรกที่พี่ Nattie จะแนะนำก็คือวิธีที่ 1 ตั้งเป้าหมายก่อนค่ะ ย้อนกลับไปนะคะ ตอนที่พี่ Nattie อายุ 16 นะคะ พี่ Nattie แบบไม่รู้คำศัพท์อะไรเลย ก็ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองก่อนค่ะว่าอีก 2 ปีนะ ฉันจะต้องเก่งภาษาอังกฤษให้ได้ ตอนนั้นอะตอนที่ตั้งเป้าหมายอะยังไม่รู้หรอกว่าฉันจะทำได้ไหม ตอนนั้นจำได้นะคะ อยู่ปวชปี 1 ก็เหลือปวชปี 2 และปวชปี 3 เนาะ ตั้งเป้าหมายแค่ว่าถ้าจบปี 3 แล้วอะยังโง่ภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็ชาตินี้จะไม่เจอแกเลยนี่คือมีขู่แล้วก็มี quote ด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็วิธีที่2นะคะพอพี่ Nattie ตั้งเป้าหมายเสร็จ สิ่งที่ทำต่อไปก็คือว่าพี่ Nattie ลงมือทำลงมือทำคือทำยังไง พี่ Nattie คือแบบตั้งใจว่าเรียนทุกวัน คือไปเรียนพิเศษทุกวันนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกวันหรอก คือเท่าที่ทำได้เนี่ยอาจจะเรียนแค่จันทร์พุธหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ เข้าคอร์ส ก็จะเป็นปีแรกช่วงนั้นก็คือจะเป็นปีแรกปีเดียวที่เข้าคอร์สเรียนนะคะ เข้าคอร์สเรียนก็พยายามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ ไม่ว่าจะเป็น grammar ไม่ว่าจะเป็นการพูดนะคะ ตอนนั้นคือเน้นฟังเอาอย่างเดียว ลงมือทำคือเน้นฟัง เน้นจด เน้นเขียน เน้นอ่านค่ะ พี่ Nattie ทำยังไงนะคะ ในขั้นตอนที่ 2 ในการลงมือทำก็คือเน้นจด เน้นเขียน เน้นอ่านทำทุกอย่างเลยค่ะ ที่สามารถทำได้ สร้างสภาพแวดล้อมตัวเองให้เป็นภาษาอังกฤษเคยพูดเอาไว้แล้วนะคะ ในคลิปที่แล้ว ก็คือว่าทำอย่างไรตื่นมาก็ I จะไปทำอะไร I want to go ที่นู่นที่นี่ I want to drink อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ I am going To meet someone อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามสร้างประโยคสร้างคอนเทนต์ให้กับตัวเองนะคะ พูดกับตัวเองก็ได้นะคะหัดพูดกับตัวเองหน้ากระจกก่อน ตอนนั้นนะคะพี่ Nattie ก็ใช้ค่ะ เอากระจกมาหนึ่งอันแล้วก็ส่ง แล้วแบบว่าพูดกับตัวเองมองปากมอง ตัวเองนะคะว่า เฮ้ยเราพูดแล้วมันเป็นยังไงมันได้ไหมอัดคลิปเอาไว้แล้วก็เปิดฟังอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อเช็คว่าสำเนียงตัวเองใช้ได้หรือเปล่านะคะ ต่อไปวิธีสุดท้ายค่ะ วิธีสุดท้ายที่พี่ Nattie ทำก็คือว่าไม่ล้มเลิกค่ะ ทำต่อไปค่ะทำต่อไปค่ะ เดือนหนึ่งอาจจะท้อ2เดือนอาจจะท้อ3เดือนอาจจะท้อนะคะ แต่จำไว้ค่ะ ถ้าฝึกฝนทุกวันนะคะ ได้แน่นอนค่ะนะคะพี่ที่ทำมาแล้วนะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังฝึกภาษานะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณมาจากไหนก็แล้วแต่นะคะ เพียงแต่ว่าให้คุณมีความตั้งใจจริงนะคะ คุณได้แน่นอนนะคะ ให้ไงฝากคลิปพี่ Nattie ด้วยนะคะ Newham English Fan Page นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ